กันนภัทรเผยความรู้สึกกับเบลล่าราณี สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง สารภาพออกสื่อ กันนภัทรเผยความรู้สึกกับเบลล่าราณี เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญ กลับมาเป็นโสดอีกครั้งจนทำเอาหลายๆคนแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเบลล่าราณีโดนจับตามองกองทัพพีคลูกชายนักแสดงรุ่นใหญ่ปราบยุทธพิชัย แต่ภายหลังกันนภัทรประกาศบอกปลื้มเบลล่าราณีกลางไอจีทำแฟนคลับกรี๊ดสนั่น พร้อมแคปชั่นแบบจึ้งๆว่าผมปลื้มคุณ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตจิ้นหนักมาก เรียกร้องให้มีละครคู่กันด้วย งานนี้ผู้จัดรีบเสิร์ฟให้ด่วนๆเลยค่ะ แฟนคลับแห่กดไลค์และชมความน่ารัก ของทั้งคู่จำนวนมาก เรียกได้ว่าสุดแล้วงานปังของจริง สำหรับนักแสดงสาวเบลล่าราณี ที่ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาก็เป็นเงินเป็นทอง นอกจากนี้เรื่องหัวใจยังเป็นเรื่องที่ใครหลายคนตามลุ้นว่าหนุ่มคนไหนจะเป็นผู้โชคดีได้หัวใจนางเอกสาวมาครอง ล่าสุดวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เบลล่าราณี ได้มาร่วมงาน Surprising Beta Event ในฐานะ Ambassador คนแรก เจ้าตัวได้เปิดใจพูดคุยกับสื่อมวลชนในหลากหลายเรื่อง แต่ที่ชัดเจนที่สุดหนีไม่พ้นเรื่องหัวใจ หลังจากกลับมาโสดอีกครั้ง ได้พักใหญ่ โดยเจ้าตัวได้เล่าว่าตอนนี้ชินกับการเป็นสาวโสดและโอเคมาก เหมือนกลายเป็นเรื่องรองไปเลย เพราะทุกอย่างมันโอเคแล้ว แต่บรรดาเพื่อนๆ ก็มีแนะนำหนุ่มๆให้ แต่ยังไม่มีเวลาคงต้องรอไปก่อน ซึ่งเบลล่าได้บอกเพื่อนไปว่า ขนาดเรายังไม่ได้เจอกันเลย นับประสาอะไรกับใคร ตอนนี้ก็เลยรอก่อน แต่เพื่อนก็ไม่ได้เร่งรัด เพราะเห็นว่าเราดูโอเคด้วย มีความสุขด้วย ก็ไม่อยากให้เราเครียดหรือกังวลกับเรื่องอื่น สำหรับสาวสวยคนนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ